บัดนี้เป็นครั้งที่ 85 ตรงกับวันที่ สอง กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านางนิพาพร มรกตจินดา ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา <coughs> สมันตาจักรวาเลสุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชันสาสนันตุสักขะโมคคังสักเคกาเมจรูเปคิริคิหะคิริสิขาลตเตจันตลิเควิมาเนทีเปทัตเถจะคาเมตลุวนาขะนะตลุวนาขหาเนเคหะวัตถุมเหเขเตภุมมาจยันตุเทวาชลถะลาวิสเมยคคันทัพพนาคาติฐานตาสันติเกยังมุนิวรวัจนาสาธุโวเมสุนันตุธัมมโสนกาโรยัมทันตาธัมมโสนกาโรยัมทันตาธัมมโสนกาโรยัมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสนังอัญญังพุทโธเมสนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมหนตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังธัมโมเมสนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมหนตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังสังโฆเมสนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมหนตุสัพพทาบทสวดมหาการุณิโกนาโถอิติอาธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถหัตถายะปักสัพพะปารินังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัพโพธิพุทธมาเอเตนะสัจวัชเชนะมหนตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปารินังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัพโพธิพุทธมาเอเตนะสัจวัชเชนะมหนตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปารินังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิพุทธมาเอเตนะสัจวัชเชนะมหนตุสัพพุปัทวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมตังเอกังสัมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิวิโคสเตหิสเพเหวะระหันเตหิทัสสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหนติภควันตาทัสสะนายาภิกขุสังคัญจาอาตโขจตุนังสทาวาสกายิกานังเทวานังเอตตะโหสียังโขภควาสกเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมติหิภิกขุสเตหิสเพเหวะระหันเตหิทัสสะหิจโลกาธาตุหิ เทวตาเยผุยนะสันนิปริตาโหติภควันตาทัสสานายะภิกขุสังคัญจายันนุนามยัมปิเยนะริภัควาเตนุปะสังกะเมยามะอุปะสังกะวิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาสยามติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาปีมา นามาภรวาปริโสสัมมาชิตังวาพาหังภาษาเลยะสาริตังวาพาหังสัมมิชยยวะเมวะสทาวาเสสุเทเวสุอัตตละอิตา ภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตาภิวาเทตวาเอกามันตาถังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคาถังอภาสิมหาสมิโยปวัตนัสมิมเทวกายาสมาคตาคาตัมมหาอิมังธรรมสามยังทักขิตาเจวะ ภักทักขิตาเยวะปราชิตะสังคันติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาถังอภาสิ ตัตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตัง อัตโนชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคาเหตวาอิทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาถังอภาสิเฉตวาคีรังเฉตวาปาริคังอินทคีรังโอหะจะ นะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกมังคาถังภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตกมิสันติอปายภูมิมหายะมานุสังเทหะเทวกายังปริปูเรสันติติ อัตโขอภควาภิกขุอมันเตสิเยผุยเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตัง ทัสสนายาภิกขุสังคัญจัตเยปิเตภิกขเวเหสุงอาติตามัทธานารหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภัควันตานางเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันตินาคตะ อนาคาตมัทธานารหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานาเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานางนามานิ ขิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนาสิกาโลธา ภาสิสามิติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโล กะมนุษกัสสามิยัตถภูมิมาตทัสสตาเยสตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสาลินาโลมหาสาภิสัมพุโนโอทาตมานัสสาสุทาวิปะ สันนมนาวิลาพิญโยปัญจเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตมัตยิสัทธาสาวเนสารเกสารเนระเต เทวกัญญาเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตอาตัปปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนาเตสัมปาตุระหุยานามนุสานะทัศนะอเปเกสตมัททักสงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานาอมนุสานามัททักสงอเปเกนันตมัททักสง ทิสาสภาพุตตาหงตันจัสสพังอภิญญายาวะคิตวานาจักขุมัตโตมัตยิสัทธาสามเกสาเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิ คิลาหิอนุปุปโสสัตตะสหัสสาวิยขาภุมมากาปิลวัฏวัยทิมันโตชุติมันโตนาวันโตสัสสิโนธามานาภิกามุภิกุณังสันติวนาง สาสาหาสาเหมาตายขานานาตวันโนทิมันโตชุติมันโตนาวันโตสัสสิโนมุทามานาภิกามุภิกุณังสันติวนาง โมทามานาภิกะ สาตากิลาติสาหาสายขานามาตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตนาโตสัสสิโนธามานาภิกามุภิกุณังสันติวนางอิเจเตโสระสาสาหาสายขานานาตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตนาวันโตสัสสิโน โมทามนาภิกามุภิกุณาสัมปิติวนาเวสามิตา ปัญจสตายขาธนาตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตนาโตสัสสิโนโมทามนาภิกามุภิกุณาสัมปิติวนาง คุมพิโรราชาคาหิโกเวปุรสาวิเวสนาพิญโยนางสตาสหสังยขา นางปายิรุปาสติคุมพิโรราชาคาหิโกโสปะคาสันติวนางปุริมันจัตทิสังราชาทัตตาละโสภาสาสติตังคันคัพพานางอธิปติมหาราชาสันทิโสตปิตสามหาโวยทานามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตนาโตสัสสิโนธามานาภิกามุภิกุณาสันติวนางทักขินันจัตทิสังราชาวิรุณโหตปาสาสติคุมพันธานาธิปติมหาราชาสันทิโสตปิตสามหาโวยทานามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตนาโตสัสสิโนธามานาภิกามุภิกุณาสันติวนาง ปัญชิมันจัตทิสังราชาวิรูปักโขสาสตินาคานาธิปติมหาราชาสันทิโสตปิตสามหาโวยทานามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนธามานาภิกามุภิกุณาสันติวนาง อุตรัญจัตทิสังราชากุเวโรตปาสาสติยขานาธิปติมหาราชาสัสสิโสตปิตสามหาโวยทานามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโน โมทามนาภิกามุภิกุณาสันติวนางปุริมะ ทิสังทัตตาละโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขคูเวโรอุตรังทิสังจัตโตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตถารมานาถังโสวเนกปีละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถามายาอุเคนทุเวเกนทุ วิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจากกินุคันโทนิคันทุจามนาโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจมาตสิจิตตเสโนจคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจทิโขเจวะปิมพลุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพาสหราชุพิโมทามานาภิกาโมภิกุณาสันติวนางอัฏฐคูนาภาษานาคาเวสลาสหตัชกากัมพลสัตตลาอาคูวยาคาสหยาติพิยามุนา ทัตตาลถาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอรวันโนมหานาโคโสปะคาสามิติวนาง เยนาคาราเชสหัสสาหารันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธาจักขูเวหายสาเต วนามัชฌาปตาจิตราสวรรณาอิติเตสะนามังอภายันตถานาคาราชานามาสีสุปันนโตเขมามกาสีพุทโธยสันนหาหิวาจาหิ อุปาวหะยันตานาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระ หัตเถนะสมุทังอสุราสตาภาตโรวาสวัสเสเตทิมันโต สสัสสิโนกลคัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสายเวปจิติสติจิจาก หานะมหา ลาโทนมุจิสหัสตัญจะภริปุตตานังสเพวิโรจนามกาสนาหิตวาภริงเสนาละหุพัทธภุกวาคโมสามโยธานิพัทันเตภิกุณังสามิติงวนาง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนะตวายโนอิทิมันโตชุติมันโตนันโตสัสสิโนธรรมนาภิกามุภิกุณันสมิติวนัง เวนทุจะเทวาสหรีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวะลาหกาวสุนาวาสโวเสโทสักโกปะคาปุรินทโตทัสเสเตทัทากายาสเพนะนะตวายโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนมุทามนาภิกาโมภิกุณันสมิติวนัง อาถาคูสาภูเทวาชลมัคขิสิขาลิวาลิทกาจโรชาจะอุมาปุภะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยะจุจิราอาคู อาคูวสาวเน อาคูวะสวะเตชิโนสเสเตสทากายาสเพนะนะตวายโนอิทิมันโตชุติมันโตนะ วันนะวันโตวันโตยสัสสิโนมุทามานาภิกาโมภิกุณันสันติวนัง สมนามหาสมนามานุสามานุสุตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาถาคูหารุโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนมาลคามหาปรคาอาคู เทวายสัสสิโนเสเตทัทากายาสเพนะนะเตวายโนอิทิมันโตติมันโตนะมันโตสัสสิโนมทานานาอภิกามุภิกุณาสันติวนาสุกาปรุมหาอารุณาอาคูเวคานัสสาสหอุทาตคายหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสถามตตาหาราคชามิสกาจะยสัสสิโนทานายังอาคาวชโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตมนาโตสัสสิโนธามานาภิกามุภิกุณาสัมปิติวนังเขมิยาตุสิตายามาทัตตกาจะยสัสสิโนสัมพิตการามาเสถาชตินามาจะอาสวา นิมมานาราติโนอาคูถาคูปารินิมิตาทเสเตชะทากายาสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตมนาโตสัสสิโนโมทามานาภิกาโมภิกุณาสัมปิติวนังสัพเพเตเทวานิกายาสเพนานาตวานิโนนามันยะวะเยนะอาคังชุงเยจันเย สาธิสาสหปวุฒาชาติมังคีลาโอคตินมานาสว่างทักเขโมคาตลังนาคางจันทางวาสิตาติตังสุภามาปรมัตโตจัปุตตาอิทิมโตสห สันนาคุมาโรติโสจะโสปะคะสันติวนาสหัสพัมมาโลกานางมหาพัมมาพิติทติอุปปนโนชุติมันโตวิสมากายโยสัทธิโส ทาเสธาอิสราโคบัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโต เตจาสัพเพอภิกันเตสันเทเทเวสพัมมะเกมรเสนาภิกามิปัสสากันหาสามันทิยังเอถากันหาถาพันธาลาเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเลธามาโวบุญจิตาโกจินาอิติตถามหาเสโนกันหะเสนาเปสยิปานินาตละ ตละมาหัจจะสลังกัตตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตชวิชโกสตตถาโสปัจจุทาวัตติสังกุโธอาสยังวเสตัญจัสสพังอภิญญายาวะกิตวานาจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสารเนรเต มาลาเสนาภิการตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจาตปามะ เตจะอาตัปปมะกะโลสุตวาพุทธศาสนาวิตากาเคหิปกามงเนสังโลมันปิอิชโยงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตาสัสสิโนโมทันติ สหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดชุลชัยยปกรณ์ นโมเมพุทธะเตชะสารัตนตยธรรมิกา เตชะสิทธิปสีเทวานารยปาราเมสุราอิทธิปัมมาจะอินทาจัตจตุโลกาคัมภีรักกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพัมมาชัยยปสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุทธิอุณทีนาทีนาทีชัยยะชัยยะคาคนละโตนาทิสายนารายสายเสนามัจจุราชพลนารชีชัยยะชัยยะคัมภีและสมพีนาเคนทานาคีปิศาจจากพุตากาลิชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานมุขชา ชัยยะชัยยะวรุณามุขสัตตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคกุลคันโถชัยยะชัยยะคาชโคนตุลงสุกระสุกะละพุชงสิหาพยคาทีปาชัยยะชัยยะวรุณามุขยาตาชิตะชิตะแสนาลีปุณะสุทธินรเต ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวิชัยยะชัยยะธรณีตาริสธาชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสันติสธาชัยยะชัยยะมังกลาลัญญาภวะเคชัยยะชัยยะวรุณายะเข ชัยยะชัยยะลักเสสุรพุชาเตชา ชัยยะชัยยะพเมนทคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสโรโลวลินเทวา ชัยยะชัยยะพมาสุรโขชัยยะชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาลวิ อินโทจเวนะเตโยจักเวโรวารุโนปิจะอักขิวายโยปปาชุนโหมาโลทตารัตโกอัฏฐารัสสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทิโยวิสิโนสาวกาสัพพา ชัยยะตาโมภวันตุเตชัยยะธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะสดชัยยะโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธาเตเชนะโหนตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปิพุทธศาสีมโตยามาลสาสปาปิมโตเวลาโยโคเซียมที่มันเตโมทิตาชยตถาพมะคณามเหสิโนโยปิพุทธศาสีมโตยามาลสาสปาปิมโตเวลาโยโคเซียม โพธิมันเตโมทิตาชยตถาอิทาคณามเหสิโนโยปิพุทธศาสีมโตยามาลสาสปาปิมโตเวลาโยโคเซียมที่มันเตโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนโยปิพุทธศา สีมโตยามาลสาสปาปิวโตเวลาชโยโคเสียมทิมันเตโมทิตาชยตถาสปานาคณามเหสิโนชโยปิพุทธศาสีมโตยามาลสาสปาปิวโตเวลาชโยโคเสียมทิมันเตโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธศา สีมโตยามาลสาสปาปิมโตเวลาชโยโคเสียมทิมันเตโมทิตาชยตถาสปามาคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนาทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลปาราชิตะปาลังเคสีเสปัทวิโปคะเลปัทวิเสเกสัพพพุทธานาคปโตโมทติสุนัขขตัง สุมังคลังสุปปภาตังสุหุทิตัง สุขโนสุภุโตสะสุยิฏฐังพมจาริสุปทักขินากายกรรมังวาจากรรมังปทักขินาปทักขินามโนกัมมังมณิทิเตวทักขินาปทักขินานิกัตตวานาลพันตเถปทักขิเนเตอัฏฐารถาสุจิตาวิรุณหา ผู้สาศาสเนโลคาสุจิตา โหนถาสหสัพเพหิยาติพิสุนันตุพลโตเยเทวาสมิงทาเนทิคตาทิคายุกาสถาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะ สาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุนะโมรถา ยุตตกาเลววัสสันตุวสังวสาวลาหกาโลคาสุปัฏฐวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวัมเมตังเอกังสามิยังภควาสาวัตถิยังวิหารติชเต เชตะ สาวัตติยังวิหารวิหารติเชตะวเนอนากปิติกัสสะระเมตัตระโคภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติ พทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาอิตถโวจะ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานานุปาทาวาตถาคตานาทิตาวสาธาตุธรรมเทตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิธเมติอภิสัมพุชิตวาอภิธเมตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาสติอุตานีกโรติสัพเพสังขารานิจจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานานุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมเทตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุชาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ อภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติวันทาเปติวิวารติวิภาสติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุชาติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานานุปาทาวาตถาคตานาทิตาวสาธาตุธรรมเทตาธรรมทิยาปตาสัพเพธรรมานาตาติตังตถาคโตภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวารติวิภาสติอุตานิกโรติ สัพเพธรรมานัตตาติอิทามโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดพระเทต กะ บทสวดพระเทกรัตตคาถาอาติตังรันวาคเมยานาปะ ติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาติตามปะหินันตังอัตตปัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิราสังกุมปังตังวินาอสังกุมปัง ตังวิทามนุพโลหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะ กิจมาตับปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพียรต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหารินาตาปิงอโหรตามตันหิตังตังเวพัทเทกลัตโตติสันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรเช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมะสังเวคะปัจจเวคณะสเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปไม่แล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวิตตางชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่สังเวชอะยังกายโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาเปตะวิญญาโนคันปัสจาวิญญาณฉุนทวงเขาทิ้งเสียแล้วอธิเศษสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน คาริงคารังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้นิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวายะธรรมิโนความเกิดขึ้นความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตวานิรุณชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุขโขความเข้าไปสงบสงัดสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุมาจะมะลิสริตายแล้วและกำลังจะตายตเถวหางมะลิสามิแล้วก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทิเมเอถาสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกามังสัพเพหิพเตหิกตังปุญญังโน อนุโมทันตุสนันตุพลโตเยเทวาสมิงฐาเนทิกตาทิกายุกาสัทธาหนตุสุตาหนตุทุขาพมุญจันตุปาตาปิตาสุขาหนตุทุขาพมุญจันตุสเพยาติกาสุตาหนตุทุขาพมุญจันตุสเพยาติกาสุตาหนตุทุขาพมุญจันตุสเพปิสาสเพยขาสเพเปตาสุตาหนตุทุขาพมุญจันตุสเพจาย อาจาริยุปัจฉยายาสุขิตาหนตุทุขาพมุญจันตุสเพนาคตาสุขิตาหนตุทุขาพมุญจันตุสเพเทวาสุขิตาหนตุทุขามุญจันตุสัพเพยสามะตินาสามิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควา <coughs> ปฏิทานาคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลปทิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโลนเตถะวิหารมันทะเลเถราชมัชชานวกา จะภิกขโวสารามิกาธานาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัมปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภชาเยปิจอันทาสัมภวาสังเสทชาตา อัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทราจะปุคลาสังโฆโหนตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุ สัทธัมโมสัพเพปิธัมมะจาริโนวุฒิงสัมปาปุณยามะธัมเมอริยปเวทิตา ธัมมะธัมเมอริยปเวทิเตปสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทวปวัสสโตวุฒิภาวาย ภาวายะสัตตานังสมิทางเนตุเมธนีมาตาปิตาจะอัตถละชังนิจังรักขันติ ปุตตกางเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุญโยชนะคาถาทุกขปตตาจนิทุกขาพยปตตาจานิพยาสกปตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังบุญญะสัมปทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัปปะ ติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพัง สุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพ ธรรมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธปัต สัพเพพุทธปัตตา สัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกนะเจยังพลังหาตานันจะเตชนะละขันพาธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกนะเจยังพลังหาตานันจะเตชนะละขันพาธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกนะเจยังพลัง อรหันตานันจะเตชนะละขันพาธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกนะเจยังพลังหาตานันจะเตชนะละขันพาธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกนะเจยังพลัง อรหันตานันจะเตชนะละขันพาธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกนะเจยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขันพาธามิสัพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกนะเจยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขันพาธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกนะเจยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขันพาธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกนะเจยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขันพาธามิสัพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีกับข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพร น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยเทวานุภาพฤทธานุภาพ ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครอง และบูชาทุกประการเทอญ